เดินจี้ไปจ้วงลำตัวจ้วงลำตัวเสียบอีกทีครับอ้าวโอ้อ้าวอ้าวโอ้โหค่อยๆ slow หันหลังครับ สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำนารายณ์เทปนี้เป็นคิวของก้องไทยแลนด์เกียรตินาวี ที่ไฟนี้ครับบุกไปเจอกับคำพันนีนักชกเขมรเจ้าบ้านครับติดตามรับชมครับไฟนี้นักชกเขมรบอกว่าจะใช้ท่าไม้ตายระดับฆ่าสิงโตมาปราบมวยไทย แล้วแบบนี้มวยไทยจะรอดหรือไม่ และก่อนที่จะชมมวยคู่นี้ครับฝากกด subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามกดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับในช่องยังมีคู่มวยมันๆอีกเยอะ มากันที่รายการนี้ครับศึกมวยไทยถล่มมวยเขมรครับจัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ปี สองพันสิบเก้า หรือตรงกับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองครับที่ประเทศกัมพูชา นักชกไทยของเราครับนั่นก็คือก้องไทยแลนด์เกียรตินาวีเจอกับคำพันนีนักชกชาวกัมพูชาเจ้าบ้านนะครับวันนี้ชกในพิกัด เจ็ดสิบ กิโลกรัมกำหนดห้ายกครับ รายการนี้มีขึ้นที่กัมพูชานะครับ แม่ลาวเกอร์นี่น่าแชล่มแช่มช้อยใช้ได้เลยนะครับ มุมแดงครับนักชกชาวกัมพูชาครับคำพันนี ไฟนี้เจ้าตัวอายุ ยี่สิบสี่ ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตรครับในขณะที่ก้องไทยแลนด์ ยี่สิบสอง ปีเท่านั้นเองครับสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรครับ นักชกไทยจะสูงยาวกว่านะครับ ขยับ ยังเป็นเกมในยกแรกนะครับก็ยัง ดูเชิงอ่ะดูเชิงอ่ะทั้งไทยทั้งเขมรนี่นิยมดูเชิงเหรอ เอาวันนี้ครับสาดขวาไปหนึ่งทีครับอ่ะโอ้โหต่อยต่อยโอ้โหโอ้โหมีเซมีแหมไม่ได้เซแล้วครับ อ่ะดึงหลบครับอ่ะก้องไทยแลนด์ดึงหลบแล้วก็ยิ้มอ่อนไปทีหนึ่งครับ ยืนด้วยแข้งขวาครับ เป็นมวยฝีมือแล้วครับก้องไทยแลนด์ เมื่อปีที่แล้วนี่เจ้าตัวนี้ คว้าแชมป์ของเวทีมวยลุมพินีมานะครับ นี่เป็นช่วงก่อนหน้าที่อ๋อเซเซเกิดอะไรขึ้นครับ เอานับเลยครับ โอ้โห ดื้อๆนิ่งๆเลยครับ โอ้เป็นจังหวะที่ทางด้านของก้องไทยแลนด์ครับปักศอกซ้ายใส่ครับ โอ้ใครฟันยางนะครับแม่ท่าไม้ตายมาอย่างไวครับ มาอย่างไวครับท่าไม่ตายโอ้ แม่เป็นจังหวะที่ตัวเองจะเข้าไป เข้าไปทำทางด้านก้องไทยแลนด์ครับก้องไทยแลนด์ดักด้วย ศอกซ้ายครับปักเข้าให้ครับเรียบร้อยครับหนึ่งนับไปเลยครับ กรรมการนี่ดูแผลดูอะไรด้วยครับโอ้กว่าจะจะได้ใส่ฟันยางครับคงจะสักพักครับอ่ะ ใส่ฟันยาง อ่ะท่าไม้ตายมาแล้วนะท่าไม้ตายมาแล้วนะก้องไทยแลนด์ระวังให้ดีเออ ทีบครับก้องไทยแลนด์ จะชกแบบชิวๆเลยครับเพราะว่า แม่เพียงแค่สองนาทีกว่าๆเท่านั้นเองครับก้องไทยแลนด์ก็ได้นับแล้วครับจากศอกซ้ายครับ ขยับเข้าหาครับพยายามจะสาดแข้งครับ ขยับจะออกครับ ชกไปแล้วนี่ ดูเหมือนนักชกกัมพูชานี่จะไม่ใจออกออกทรงแหย่งนะ ออกทรงกลัวๆไปเลยนะเออ อ่ะหมดยกแรกครับ ขึ้นยกที่สองครับก็ยังไม่พ้น น้องท่านนี้ครับเนียงท่านนี้ครับมา ดูป้ายบอกยศครับยกที่สอง จังหวะนี้ครับเดินเดินใส่เลยครับ ทางด้านของนักชกกัมพูชาครับเดินใส่ครับโดนนับไปแล้วครับอ๋อแลกมาโอ้โหสุดสุดอ้าวโอ้เอาไม่นับครับกรรมการใจดีครับพอนับไปแล้วโอ้ยใจดีจริงๆครับ เมื่อสักครู่นี้แม่น่านับเหมือนกันครับเพราะก้นจ้ำเบ้าเลยนะแต่ก็ไม่นับครับอ้าวลุยใหม่ ดูเหมือนว่าขยับหลอกโอ้นี่ครับหลอกเตะหลอกต่อยเลยครับตอนนี้ทางด้านของนักชกไทยครับก้องไทยแลนด์ทีบ ทีบอีกทีครับถีบแล้วม้วนตัวหันหลังหนีไปครับโอ้โห ค่อยๆต้อนครับชกแบบใจเย็นครับเลือดเย็นมากๆครับสำหรับก้องไทยแลนด์ครับเพราะดูเหมือนว่าทางคำพันนีครับจะออกอาวุธออกแนวสเปะสปะแล้วครับ ชกเหมือนไม่มั่นใจแล้วครับชกเหมือนแหยงเหมือนกลัวแล้วอ่ะเออ นี่ครับค่อยๆขยับแม่จะออกอะไรก็ได้ออกแล้วครับตอนนี้ก้องไทยแลนด์ทีบ ชกสบายๆแล้วครับตอนนี้ โอ้ดึงหลบง่ายๆเลยครับออกอะไรมา ก้องไทยแลนด์เห็นหมดครับค่อยๆโยกเข้าหาครับยิงหมัดขวาไป ขยับ footwork หลอกล่อครับหลอกล่อใส่จอยาง คำพันนีเองก็ โดนศอกดอกนั้นไม่ดอกเดียวนั่นครับออกแนวแหยงเลยครับ แล้วเมื่อต้นยกสองครับพยายามที่จะ เร่งเครื่องนะครับพยายามที่จะเร่งเครื่องครับปรากฏว่าโดนหมัดของนักชกไทยล่นนี่ครับ โชคดีกรรมการนะครับนะครับหลอกล่อครับแล้วก็ดึงหลบสบายๆตบฮุก นะครับ หลอกต่อยเป็นมวยสมัครเล่นไปเลยครับตอนนี้ นะครับ ปิดล่างต่อยบนปิดบนต่อยล่างนะครับ ขยับเข้าหาครับค่อยๆจี้ไปครับทีบครับ นี่ครับโอ้โหปิดปิดใหญ่เลยครับตอนนี้ โอ้ มาผมดูทรงแล้วคู่นี้ครับไม่น่าจะครบกำหนดยกห้ายกนะครับ โอ้โห วันนี้ครับบวกหมัดไปครับนักชกไทยก็บวกศอกโอ้โหศอกขวาอีกทีครับโอ้โห นี่นี่โดนมาแล้วออกทรงแหย่งๆเหมือนกันครับอ่ะปล่อยให้ทางนักชกกัมพูชาเป็นฝ่ายเดินบ้างครับ ปรับกลับออกครับตอนนี้ ออกอาวุธมาก็ไม่ ไม่น่าจะหนักแรงแล้วครับ อ่าก้องไทยแลนด์นี่รับสบายๆครับ ดึงหลบโอ้โหดึงหลบง่ายๆครับดึงหลบแบบ ชิวๆเลยครับ มาทั้งแข้งขวาแล้วก็หมัดขวาครับอ่าถอยถอยกูดครับมาเหมือนเหมือนมีอาการว่ะครับ ก็ยังใจเย็นครับ ก้องไทยแลนด์ก็ยังใจเย็นครับเร่งไม่ใช่เร่งนะครับก็คือเล่นไปเรื่อยๆครับโอ้ เรียกว่า ชกแบบหยอกๆไปเลยอะชกแบบเล่นเชิงไปเลยอะอืม โยกหาจังหวะเข้าทำครับแหม อีกไม่ถึงสิบวินะครับก็จะหมดยกที่สองนะครับ ถีบครับ ถีบแล้ว นี่นี่แกหยุดเลยนะครับ ขยับเข้าหา หมดยกครับ กลายเป็นงานง่ายๆไฟเบาๆของก้องไทยแลนด์ไปแล้วครับอ่ะยกที่สามครับ ดูว่าเกมจะไปหยุดที่ยกไหนครับแต่ดูทรงแล้ว คำพันนีนี่เหมือนจะแม่ออกแนวแหยงๆครับกลัวๆครับ ก็ยังไม่ทันได้เริ่มครับเพราะว่าเชือก อาจจะหลุดครับ ขยับเข้าหาครับ ด้านของนักชกไทยครับค่อยๆกระตืบกระตืบไป ก็ยังไม่เร่งนะครับพอเร่งเมื่อไหร่นี่โอ้เชื่อได้เลยครับว่า พันนีนี่น่าจะยืนไม่ครบยกอย่างแน่นอนครับ ค่อยๆขยับเข้าหาครับ อันนี้โอ้ดูแววตากันนี่เหมือน เหมือนจะสู้หรือจะกังวลก็ยังไม่แน่ใจครับ แม่บ่งบอกไม่ได้ครับ เดินแล้วครับเริ่มเดินแล้วครับนักชกไทยเริ่มเดินเริ่มขยับเริ่มไล่จี้แล้วครับเน้นถีบครับเน้นถีบเนี่ยถีบให้มันจุกไปก่อน เออขยับ เดินเข้าไป เดินจี้ไปจ้วงลำตัวจ้วงลำตัวเสียบทีครับอ้าวโอ้อ้าวอ้าวโอ้โหค่อยๆสโลหันหลังครับหันหลังนั่งยองยองครับ โอ้คายฟันยางครับท่าไม่ตายท่าที่สองมาอย่างต่อเนื่องครับอ้าวโอ้โหดูท่าแกโอ้โห ดูครับโอ้โหไม่รู้จะเรียกท่าอะไรอ่ะอ่ะอาซ่าครับ จบด้วยท่าแม่เรียกว่าท่าบังคับครับท่าคลาสสิกครับนอนอาซ่าครับนี่ครับนักชกไทยของเราครับก็เข้าไปขอโทษขอโพยครับ โอ้โห ไปง่ายๆดื้อๆทีเดียวเท่านั้นเองครับทีเดียวเลยครับ แล้วตลอดเกมการแข่งขันครับเหมือนกับว่าทางก้องไทยแลนด์เนี่ยยังไม่เคยได้ออกเข่าเลยครับแหมนะฮะเข่านี้แทบไม่ได้แทงเลยนะ มาแทงเนี่ยครับดอกนี้ครับน่าจะทีเดียวเลยครับโอ้โหจบเลยครับอ่ะเดี๋ยวรอดูภาพช้าครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับ โอ้ ไม่ไหวครับลุกแหมลุก ลุกได้ครับ ต้องประคองปีครับหามลงเวทีครับอ่ะดูภาพช้าครับ จังหวะนี้ครับแหมจ้องจดจ้องจ้องเลยครับขยับหลอกครับขยับแล้วนี่ครับขยับขวาหลอกแล้วแทงซ้ายสวนไปจึกโอ้นี่ปรากฏว่าช็อตครับช็อต ไฟช็อตครับมันช็อตมันช็อตมันจืดครับมันจืดจืดเสร็จจับเชือกครับจับเชือกนั่งยองยองครับ โอ้ นั่งยองยองครับกรรมการนับสุดท้ายเจ้าตัวคายฟันยางแล้วลงไปนอนอ้าซ่าท่าคลาสสิกในแบบที่ทุกคนคุ้นเคยเป็นอย่างดีครับโอ้โห นะครับขยับขวาหลอกครับแล้วเสียบเข่าซ้ายจึกเข้าให้ครับโอ้สะดุ้งครับสะดุ้งเสร็จปุ๊บแกโอ้โหเหมือนจืดอะเหมือนจืดอะเหมือนมันโอ้โห เหมือนมันจืดอะสุดท้ายแล้วครับเรียบร้อยครับนักชกไทยของเราครับก้องไทยแลนด์เกียรตินาวีครับเป็นฝ่ายเอาชนะน็อกทางด้านของคำพันนีนักชกกัมพูชาด้วยการแทงเข่าซ้ายครับในยกที่สามนี่เองครับ รับชมจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างครับแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับสุดท้ายนี้ต้องขอบคุณทุกการติดตามคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ